ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ครับผมอยู่กับนายเทดูดันทมไทย Channel ครับ มาดูอาการปู่กันหน่อยครับ อาการหนักแล้วปู่นี่ โอ้รื้อหมดเลยครับ ก็ทำแหวนใหม่นะครับ เปลี่ยนชาร์ป ทำแหวนครับ พวกระบบแรงอัด เดิมๆนะครับคันนี้ เป็นเดิมๆครับเป็นของรุ่นเลยครับ ฟอร์ดเป็นเครื่อง77นะครับ T1 แม่นบ่ครับ T1 ครับ ครับ สาเหตุที่ได้กลับมาไวนะครับไปตัดอ้อยนาเจริญ ก็นี่แหละครับ <laughs> แต่พวกหางพวกไฮดรอลิกก็ปกติดีนะครับคันนี้2 ปีก็เปลี่ยนลูกยางปั๊มแดงครั้งนะครับ มันตามการใช้งานครับ ตัวนี้เขาบอกว่า เอาของ10 ล้อมาใส่ได้นะครับ กรองน้ำมันเครื่อง นี่ครับปั๊มน้ำมันเครื่องครับตัวสำคัญเลยนะครับ สำหรับเครื่องรถ เครื่องยนต์ครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ดูดก็ มีสิทธิ์เสี่ยงน็อก ได้ตลอดเวลาครับ ทีนี้ก็เป็นพวกตะเขียบ แคมเบา ครับ77 ID เหลี่ยมครับ รถทำเครื่องใหม่สำคัญที่สุดก็คือระบบอากาศนะครับ ระบบน้ำระบบอากาศและก็น้ำมันเครื่อง อากาศนี่ก็สำคัญนะครับ ไปตัดอ้อยนี่ที่สาเหตุก็คือ ไอดีรั่วนะครับ สายไอดี ฝุ่นเข้าครับพี่น้อง ฝุ่นเข้าได้การสึกหรอของแหวนก็ สึกหรอไวนะครับ เกิดการเสียหาย ของแหวนนะครับ วันนี้ป๋าก็ไปซื้ออะไรมาแล้วครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะประกอบ ฟอร์ด เสร็จเครื่องแล้วก็ น่าจะไปไล่เกียร์นะครับ เกียร์ เข้ายากนิดหน่อย ก็เป็นอันเสร็จครับไม่มีอะไรครับ ซ่อมง่ายครับ สำหรับ รุ่นคุณปู่เรานะครับ <laughs> ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ พวกตูดก็ เสร็จหมดแล้วครับคันนี้เปลี่ยน ไปบ้างแล้วครับ มาติดตามชมกันดูคลิปต่อไปนะครับ เอาไว้ประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวจะพามาฟังเสียงเครื่องนะครับ คันนี้ ว่าจะมีควันเหมือนเดิมไหม โอเคหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> มารอชมนะครับ เจ้า DC 70เราก็ว่าจะเสริม ฟางครับ เสริมปีกขึ้นมาครับ ก็จะทำฟางลงกลางนะครับ กลางแท็ก เปลี่ยนทิศทางองศานะครับ ก็จะให้ฟางลงกลางนะครับ เพื่อ เครื่องอัดฟางครับพี่น้อง เสริมปีกตรงนั้นแล้วไม่ดีเดี๋ยว ก็จะมาแก้ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่ดี ก็มาตัดปีก เดี๋ยวผมจะลองไม่ตัดก่อน เดี๋ยวไปเกี่ยวดูครับ โอ้ทนมากนะครับนี่ ได้มากับรถ ยังไม่เคยเปลี่ยนครับ สุดยอด เรื่องงานนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับ โชคชน อันนี้ก็มาจากอะไรล่ะ ลำนาลาย ผมก็จำไม่ได้ครับ น่าจะมาจากลพบุรีนะครับ คันนี้ ออกจากท่าเรือก็มาลงลพบุรี ออกจากลพบุรีก็มานี่แหละครับ อุบล อ่ะ คลิปหน้ามารอฟังเสียงกันใหม่นะครับ มาถาฟังเสียงใหม่ครับพี่น้อง สิเปียคือเก่าบ่ครับเฮ็ดเครื่องใหม่ โอเคครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ